สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตติยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควตา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสามรัตถายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา กตะเมเอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌตินาปาปกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติอานัสสาวคิวา วิสังวาสัทถังวากมติ ตุวตังจิตตังสมา ธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุโหกาลังกโรติอุตริงอปติวัต วิชันโตพรหมโล กูปโคโหนติ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสามรัตถายะ อิเมเอกาทัสสา นิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอิทิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพพุตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสปรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพปุริสาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพอริยาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพอนาริยาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพเทวาอเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพมนุสสาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริลันตุ อิเมหิ สัตตหากาเรหิ โอทิโส พรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิ ทัสสหากาเรหิ ทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสตาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสตาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสตาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตารายะอนุทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปริรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขีตนังปรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชาอนิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปรันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาอิติมายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอปชานิคาสุขียตนังปรันตุ สพเพ อิติมายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอิติมายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอิติมายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอิติมายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปุรติมายะทิสายะมนุสสาเวลาอปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุสพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาเวลาปชานิคาสุขีอัตนังปะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายามนุสสาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสิทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวรา อัปปชานิฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ อิเมหิทัสสาการิทิสาภราเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตานังปีละนังวัชเชตวาปีละนายะ อุปาคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะ สันตาวังวัชเชตวาอาสันตปาเนะ ปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุกิโนโหนตุมาทุกกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏฐากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตา ยาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปทาปริยุทธาเนนิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้าเวเทวตาอุโยชนาคาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวามุ นุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันตามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันตามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันตามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ